สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้สวนมารีนะคะ ฝนตกพรำๆนะคะ สวนมารีนะคะ สวนมารีฝนตกพรำๆนะคะ วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ พอดีน้องๆบอลเขาได้เขาได้ฝนเขากระดีกระดามากเลย กระดีกระดา เออเนาะพูดไม่ถูก <laughs> จ้า สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะสวนมารีจ้าสวนมารีมาแล้วค่ะนะคะ ที่อยู่ข้างหน้ามารีนี่คือนกสีอุตสานะคะ มีต้นเล็ก มีต้นเล็กแบ่งอยู่ไม่กี่ต้นนะคะ มีอยู่สองสามต้นเนาะจ้ะนะคะ นกสีอุตสานะคะ นกสีอุตสา แล้วก็มีแดงวัว แดงวัวกอนี่มารีก็ขายนะค่ะ ขายอยู่ที่พันสองนะคะจ้ะอันนี้เงากวนอูกระถางใหญ่ที่สวนเนาะดั้งเดิมเลยเป็นหลายปีแล้วมารีมันก็ไม่ได้รื้อกอนะคะ เพราะว่าห่วงความสวย <laughs> นะคะ แล้วก็จะพามาดูอะโลคาเซียอีกความต่างมีเยอะเลยนะคะ แล้วสวยมากเลยนะคะอันนี้แบ็คโครอนนะคะแบ็คโครอนสวยมากนะคะเดี๋ยววิดีโอจะยาว อันนี้เศรษฐีเรือนทองที่สวนนะคะเศรษฐีเรือนทองที่สวน อันนี้อันนี้เศรษฐีเรือนทองนี่เป็นพวกอ่าเป็นพวกไม้อะโคเนมาเนาะจ้ะอันนี้คอโลคาเซียเนาะจ้ะอันนี้อันนี้โมจิโต้นะเขามีเสน่ห์ของเขาเยอะมากเลยโมจิโต้มีลวดลายใบนะคะจ้ะใบมาอีกแล้วโอ้จ้ะอันนี้แนนซี่เป็นไม้ไซส์ตั้งแม่นะคะจ้ะอันนี้รันเนอร์นะคะรันเนอร์ใบเขาจะมีความพลิ้วสวยคนละสีกับ Black Magic นะคะเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาดูชมดู Black Magic นะคะแล้วก็จะพาชม Black Beauty ความมีเสน่ห์ของเขามีหลากหลายมากนะคะอันนี้ Black Magic นะคะค่ะ Black Beauty เขาจะกลายร่างบ่อยมากนะคะกลายร่างบ่อยมากแล้วแต่แล้วแต่ว่าแล้วแต่อากาศอะนะคะอากาศว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นกอนี้ก็อีก step หนึ่งของเขา Black Beauty นะคะนะคะนี่อีก step หนึ่งของเขาและนี่อีก step หนึ่งของเขานะคะ Black Beauty นะคะแล้วก็จะมีจะมีที่แบบว่ายังไม่กัดสีดีนะคะก็มีอยู่นะคะอย่างอย่างเช่นอย่างเช่นกอกออย่างเงี้ยกออย่างนี้นะคะกออย่างนี้มารีขายอันนี้เป็นเป็นเง่าแม่เลยนะคะมารีเอาเอาลงมาชำนะคะเป็นเง่าแม่เลยนะคะอย่างนี้ขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะห่อตุ้มนะคะจ้ะอย่างอย่างแม่แบบนี้เลยมารีก็จะม้วนไปให้เลยนะคะอย่างนี้กระถางนี้ก็มีอยู่หกเอ้ยมีสามต้นนะคะแล้วก็ลูกๆอย่างเงี้ยค่ะมารีก็จะขายอยู่แปดร้อยห้าสิบนะคะรวมส่งแบบห่อตุ้มนะคะถ้าเป็นกระถางคงไม่ได้นะคะกระถางก็ใหญ่ค่ะค่ะ นะคะ Black Beauty นะคะ จ้ะ แล้วทีนี้แล้วก็จะมีดำๆเหมือน Black Magic นี่จะมีอีกหลายตัวอยู่นะคะ นะคะ อันนี้ Diamond Head เนาะกลับมาในนาม Diamond Head เนาะ จ้ะใบเขาจะห่อๆแบบเนี้ย ค่ะใบเขาจะแตกต่างกันไป นะคะแต่ความดำจะแตกต่างกันสีต่างแตกต่างกันนิดเดียวนะคะ อันนี้ Hawaiian Punch อันนี้ Coffee Kona นะคะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> วิดีโอจะยาวไปเดี๋ยวจะโหลดยากนะคะ Black Magic Guy Black Magic Guy นี่เขาก็จะมีใบของเขาลวดลายเยอะมากนะคะ จ้ะอย่างเงี้ยค่ะ ใบเขาจะด่าง ด่างไม่สวยไม่แพ้โมจิโต้เลยนะที่แรงๆอ่ะนะคะ Black Magic Guy นะคะ ใบเขาจะมีเสน่ห์มากอ่าโอเคค่ะงั้นวันนี้มารีขอแค่นี้นะคะขอสั้นๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยววิดีโอจะโหลดยาก <laughs> ถ้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้ค่ะ จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวนมารีจ้า